สวัสดีค่ะ เพื่อนจากช่อง A Cup of Love นะคะ วันนี้เพื่อนจะมาแบ่งปันเทคนิคที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจและใครๆก็อยากไล่ตามค่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นคนโสด คุณจะแอบชอบใครอยู่ หรือคุณเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆนะคะ ในวิดีโอนี้จะสอนให้คุณเป็นคนที่สามารถดึงดูดความรักได้ด้วยตัวกันเองค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ เพราะว่าคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ย เขาจะโฟกัสแต่สิ่งใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆ แล้วก็จะมีจุดมุ่งหมายที่จะเดินไปข้างหน้า โดยที่จะไม่ทำให้ตัวเองไขว้เขว แล้วก็จะไม่ทำให้ตัวเองเหมือนเป็นคนฟุ้งซ่านนะคะ เพราะว่าเพื่อนดูสัมภาษณ์ของแฟนของน้องมีนพิชยานะคะ เขาบอกว่าเขาชอบน้องมีนที่น้องมีนเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต อันนี้เพื่อนรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบทำให้ผู้ชายประทับใจได้มากจริงๆค่ะ เพราะว่าบางคนผู้ชายที่มาชอบเราส่วนใหญ่ก็อาจจะบอกว่าคุณเป็นคนจิตใจดีน่ารักอ่อนโยน แต่พอคนผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าน้องมีนเป็นผู้หญิงที่มีเป้าหมายในชีวิต เพื่อนก็รู้สึกว่านี่แหละคือคำนิยามของผู้หญิงที่ผู้ชายอยากเป็นคู่ชีวิตด้วย เป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายไม่ได้เฝ้าฝันแต่จะให้ใครมาดูแลชีวิตของตัวเอง แต่ตัวเองตั้งจุดมุ่งหมายของตัวเองไว้แล้วค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ คุณรักตัวเองเป็นหรือเปล่าคะ เพราะว่าการที่รักตัวเองเป็นเนี่ย คุณจะให้ความสำคัญให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติคนอื่นด้วยค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะไม่เฝ้ารอโทรศัพท์จากผู้ชายนะคะ คุณจะไม่ส่งข้อความหาเขาเป็นวันละหลายๆรอบ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเติมเต็มแล้ว คุณรู้สึกว่าเขาต่างหากที่ควรจะเป็นคนส่งข้อความมาหาคุณ ไม่ใช่คุณที่เป็นคนเฝ้ารอข้อความจากเขานะคะ เพราะฉะนั้นลองมองดูค่ะว่าคุณรักตัวเองเพียงพอหรือยังค่ะ ข้อสามนะคะ คุณปฏิบัติตัวกับผู้อื่นยังไงค่ะ คนที่เขามองเข้ามานะคะ บางทีเขาก็จะดูว่าเราพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานยังไง ครอบครัวเรายังไง หรือสมมติว่าคุณกำลังเพิ่งออกเดทนะคะ แล้วก็ไปทานอาหารด้วยกัน แล้วเขาก็จะสังเกตว่าคุณปฏิบัติต่อพนักงานเสิร์ฟยังไง คือบางครั้งเขา มันจะเป็นบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะสังเกตหรอกค่ะ แต่มันจะมีบางเรื่องที่สะกิดนิดนึงที่จะอาจจะทำให้เขาถอยห่างจากคุณ หรือว่าเขารู้สึกอยากเข้าใกล้คุณมากขึ้นค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่ว่าฝ่ายผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ อย่างสมมุติว่าเราไปออกเดทกับใคร แล้วเราสมมุติว่าถ้าเพื่อนไปออกเดทกับผู้ชาย แล้วเห็นผู้ชายคนนั้นหยาบคายใส่พนักงานเสิร์ฟ เพื่อนก็จะรู้แล้วว่านั่นคือเนื้อแท้ของเขา ซึ่งเพื่อนก็จะไม่อยากออกไปเดทด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีหรือเปล่า เพื่อนไม่ชอบคำว่า positive thinking มากเลยค่ะ เพื่อนไม่ชอบคนที่มองโลกแบบว่า ทำตัวเป็นคนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่เพื่อนชอบคนที่มองโลกในแง่บวกตามความเป็นจริงค่ะ สมมุติว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเรา แล้ววิธีที่เราตอบสนองกับกับสิ่งนั้นนะคะ คืออะไร ไม่ใช่ว่า อย่างเมื่อก่อนเนี้ยเพื่อนจะเป็นคนที่ขี้บ่น แล้วมีคนรอบข้างบอกเยอะเลยค่ะ แล้วเพื่อนก็สังเกตตัวเองว่าจริงด้วย เพื่อนจะบ่นกับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ แต่พอเพื่อนเริ่มมาปรับจูนความคิดของตัวเอง เพื่อนก็เริ่มมาปรับตรงนี้ แล้วก็เพื่อนก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเป็นคนขี้บ่น เราจะมองเห็นแต่ปัญหาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น แล้วเรากลับมามองว่าสิ่งที่ เราจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณหัดเป็นคนที่บ่นให้น้อยลง มองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น อย่าไปคิดว่าคนในครอบครัวก็เป็นแบบนี้ โตมากับครอบครัวที่ขี้บ่นมองโลกในแง่ร้าย คืออันนั้นเป็นเรื่องในอดีตนะคะ ตอนนี้เราก็มาปรับจูนที่จิตใจตัวเองในณปัจจุบันว่า เราจะพยายามเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากขึ้น คือสิ่งที่เพื่อนพูดมาทั้งหมดมันดูเป็นเรื่องธรรมดานะคะว่าใครๆก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า ทำตัวยังไงให้ผู้ชายอยากตาม แต่รู้ไหมคะ บางคนรู้ทั้งรู้ แต่ไม่เคยทำตามเลยค่ะ ไม่รู้ว่าการมีเป้าหมายชีวิตคืออะไร การรักตัวเองคืออะไร มองโลกในแง่ดีคืออะไร ฉะนั้นนะคะ ก็ลองปรับจูนความคิดของตัวเองดู แล้วคุณก็จะพบว่าคุณก็สามารถเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ใครๆก็อยากวิ่งตามได้ค่ะ